ครับท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้ผมจะมาอัดคลิปรีวิวท้องถนน จากอ่าเขาช่องตะโก ไปอ่ายังเขื่อนลำนางรองแล้วก็เขื่อนลำจังหันเขื่อนเขื่อนลำปะเทีย นะตามที่ เอฟ ซี Fanpage เอฟ ซี ในช่อง YouTube อ่าอยากให้ผมรีวิวให้เบิ่งนะครับซึ่งตอนนี้ผมยืนอยู่ ด้านหลังนี่ มีไดโนเสาร์แล้วก็ภูเขาไฟหลายคนสงสัยแม่นบ่ครับว่าอยู่ใด อ่าแต่แต่แต่มื้อนี้บ่ได้มาเฮ็ดคลิปอ่ารีวิวหรือว่าถ่ายบรรยากาศภูเขาไฟนี่แต่ให้เบิ่งก่อนมีแน่ในคลิปต่อไปนะสำหรับมื้อนี้ไปเบิ่งบรรยากาศเทิงท้องถนนนำกันไป ครับผมเริ่มอัดคลิปจาก หนองเสม็ดหรือเขาช่องตะโกมานะครับจากนี้ไปบุรีรัมย์หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลโนนดินแดงยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับจะพาไปเบิ้ง หรือรีวิวให้เบิ้งบรรยากาศถึงท้องถนนจากเขาช่องตะโกไปหาอำเภอโนนดินแดงนะฮะว่าบรรยากาศเป็นจังไดแน่ อัดคลิปกับวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เบิ้งพี่น้องถนนอ่าอยู่หนองเสม็ดเนี่ยขึ้นเขาช่องตะโกมานี่โหกว้างมากเลยใหญ่มากเลยเฮ็ดเสร็จใหม่นี่ สวยงามแล้วก็เป็นถนนที่สวยงามในระดับหนึ่งนะผมว่านี่ จะให้ดีจะให้ดีขยายแบบนี้ในเขาช่องตะโกแม่นว่าท่านผู้ชมผมว่าจะดีกว่านี้หรือจะดีมากนะตรงนี้คือว่าดีแล้วล่ะนะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเบิ่งเขื่อนดีกว่า อ่าผมเห็น เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ว่าอยากเห็นเขื่อนเขื่อนลำนางรองเขื่อนลำจังหันเขื่อนลำปะเทียอะไรประมาณนี้ไปเบิ่งว่า ทางไปเขื่อนลำนางรองเขื่อนลำจังหันเขื่อนลำปะเทียเนี่ยมันเป็นจังไดอยู่หม่องใดแล้วก็บรรยากาศอ่าบางส่วนเป็นจังไดแน่ครับผม เนี่ยถนนบ่ได้เฮ็ดไปตลอดจนฮอดโนนดินแดงนะครับเฮ็ดมาถึงโค้งนี่ล่ะ โค้งตัว เอส นี่ล่ะ เอส จังไหน เอส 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 โอ้ เอส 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 เอียงกล้องไปแล้ว <laughs> แล้วก็ไปหมุนกลับคืนก่อนฮอดบ้านลำนางรองนะครับท่านผู้ชมออกจากหนองเสม็ดมาฮอดส่ำนั่นล่ะแล้วก็ต่อจาก ตรง จุดสิ้นสุดงานขยายออกมาก็เป็นถนนแบบนี้ไปจนฮอดโนนดินแดงหมดแล้วครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับกลางคืนนี่เย็นเย็นลมตอนนี้ลมแห้งมากๆเลยดูแลสุขภาพพร้อมเด้อพี่น้อง ครับแลนมาฮอดอ่าคือคือเลยบ้านลำนางรองมาถึงตรงนี้จะเป็นทางตรงอู้ตรงบักผมว่าจักกิโลนี่ตรงไปนี่หลายกิโลอยู่เด้ ทางตรงอ่าถ้าตรงแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านต้องใส่ความเร็วอ่าหลายท่านแต่ต้องใส่ความเร็วแต่ผมขอแจ้งเตือนไว้เนี่ยระวังช้างข้ามถนน เห็นตรงๆซึ่งจะแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อระวังช้างข้ามถนน ช่วงเวลาที่ผมเคยเจอเด้อครับช่วงเวลาแต่ก็บ่ได้มีทุกมื้อโดนๆมีเที่ยนึงนี่เดี๋ยวจังใดถ้ามีผมจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าไปตะหนานี่บ่มีช้างนะครับบ่มีช้างข้ามถนนแต่ก็ระมัดระวังนะบ่ระวังช้างก็ขอให้ระวังรถระวังคนข้ามถนน ช่วงเวลากับช่วงประมาณช่วงเช้าๆ ก็คือตีสี่ตีห้าประมาณนั้นแล้วก็ตอนแลงเลยก็ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มอะไรประมาณนี้ ก็ แจ้งมาให้เป็น ความรู้เวลาใส่ถนนสายนี้แล้วพี่น้องเด้อว่าให้ระมัดระวังนี่ตรงแห้งอีหลีเบิ่งว่า ทางตรงบ่พอยังมีทางทางทางเป็นเนินขึ้นลงนะครับตรงนี้เขาเอิ้นมอฐานเจ้าป่าพี่น้องทางโนนดินแดงเพิ่นจะเอิ้นมอฐานเจ้าป่านะครับถนนนี้ก็แล่นอยู่ถึงถนนหมายเลขสี่สามแปด นะครับผม ถนนสายละหานทรายตาพระยา นี่เห็นโล่งๆนี่เทศกาลมานี่พ้นลงแบบสี่ได้นี่พี่น้อง ปิดนึบแล้วนี่แถวนี้นี่มาฮอด มาจนฮอดไอ้มอนี่กับมออีกแล้ว มออนุสาวรีย์เราสู้นะครับอยู่ใน เขตเทศบาลนะในเขตเทศบาลตำบลโนนดินแดง อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เฮานี่ขึ้นมอนี่ขึ้นมอนี่จะไปเห็นนี่หยัง อ่าขึ้นมอนี่ก็จะมาเห็นอ่าอนุสาวรีย์เราสู้ด้านขวามือนี่ อนุสาวรีย์เราสู้ด้านขวามือแล้วก็ศาลเจ้าพ่อหนองหงส์อยู่ฝั่งพุ่นนะครับผม นี่ แล้วเขาก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้ละเพราะฮอดมออนุสาวรีย์เราสู้แล้วเขาก็จะเลี้ยวขวาถ้าเลี้ยวซ้ายเป็นโรงเรียนลมเกล้าบุรีรัมย์นะครับตรงไปกับโนนดินแดงละ แต่เขาจะเลี้ยวขวาเพื่อที่จะไปเขื่อน นี่นี่ครับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นี่เขาจะตรงเข้าไป เอามีต้นสนหลายๆนะครับ สังเกตเบิ่ง ขี่มาเรื่อยๆก็ทางก็จะแคบหน่อยจักหน่อยลงเนินนี่เอาเดี๋ยวผมพาเบิ่งเขื่อนน้อยก่อนอ่าก็จะไปเห็นเขื่อนใหญ่มาเบิ่งเขื่อนน้อยเขื่อนน้อยมีชื่อว่าเขื่อนหยังเดี๋ยวแวะพาแวะพาแวะ นี่โอ้ดอกไฟคำเหลืองอลาม นี่จึ๊บ ถึงแล้ว ประวัติ อ่างเก็บน้ำคลองมะนาว รายละเอียดกะ แคปไว้ผู้ใดอยากรู้รายละเอียดนะครับผมเดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งคือบรรยากาศของเขื่อนน้อยท่านผู้ชม ซื้อเขื่อนน้อยก็ซื้อเป็นทางการก็อ่างเก็บน้ำคลองมะนาวนะครับตั้งอยู่ในตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เฮานะครับผมละเอียดก็คร่าวๆเนาะสามารถกักเก็บน้ำได้ สองจุดแปดสี่แปด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับนี่ ประมาณนี้ครับผม ไปต่อครับนี่คือบรรยากาศเขื่อนน้อยเดี๋ยวต่อไป เขื่อนที่สองเขื่อนใหญ่นะครับเขื่อนใหญ่คือเขื่อนลำนางรองนะครับ เขื่อนลำนางรอง นี่ก็ไปอีกประมาณกิโลนึงครับผม ออกจากนี้ไป ทางซ้ายมือนี่ก็เป็นการประปาโนนดินแดงนะครับ ขี่เข้ามาเรื่อยๆประมาณกิโลนึงก็จะมาอ่าพอกับ โรงงานดอยคำซึ่งจริงๆบ่ได้เฮ็ดอิหยังแล้วนะครับเป็นโรงงานที่บ่ได้ใช้อิหยังแล้วนี่ครับโรงงานดอยคำโครงการหลวงนะครับ ด้านขวามือนี่ก็เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลโนนดินแดงนี่เอาเลยมานะครับเฮาต้องผ่านจุดสองจุดนี้มาจะมาพ้อกับเขื่อนลำนางรอง เขื่อนลำนางรองผมมื้อนี้ผมบ่ได้พาไปเบิ่งด้านในด้านในจะมีร้านอาหารต่างๆหลายๆร้านนะครับเป็นร้านอาหารที่มานั่ง บรรยากาศนะครับ แล้วค่อยถ้าเบิ่งผมรีวิวในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวแล้วกันในมุมตรงนั้นแต่ตรงนี้ให้เบิ่งบรรยากาศนี่เขื่อนลำนางรองเดี๋ยวจอนี่แล้วจอนี่ นี่ แต่เป็นเขื่อนใหญ่นะครับเป็นเขื่อนใหญ่เขื่อนลำนางรองนี่ สวยงามมากๆนะครับเป็นยามเช้ากับยามแลงครับคนจะหลายพอคนจะมาแล่นออกออกกำลังกายบรรยากาศก็สวยอ่านี่คือเขื่อนลำนางรอง นะครับเขื่อนลำนางรองตั้งอยู่ใน ตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ต่อไปเป็นเขื่อนลำจังหัน อยู่ในพื้นที่บ้านสำโรงใหม่นะครับอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ห่างจากอำเภอลำนางรองเนี่ยประมาณสิบกิโลนะครับไปเบิ่งน้ำกันทางไปเป็นยังไง นี่ผมก็ลงไต่เขื่อนมานะครับนี่ก็คือสันเขื่อน เขาก็ต้องเลี้ยวออกมาทางประมาณนี้นะครับผมก็จะผ่านอ่าลงผ่านอย่างตรงนี้เขาเอิ้นปราสาทหนองหงส์นี่ด้านขวามือนี่ก็จะเป็นปราสาทหนองหงส์นะครับ ปราสาทหนองหงส์นะครับบ่แม่นอำเภอหนองหงส์อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ นี่นี่ด้านขวา นี่ เดี๋ยวจะมีถ่ายคลิปให้เบิ่งคือกันแต่ว่าคลิปมื้อนี้จะพาไปเบิ่งเรื่องเขื่อนนะครับเรื่องของเขื่อน นี่ก็จะผ่านอย่างนี้ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการโนนดินแดงนะครับนี่นี่พอมาฮอดตรงนี้นะเขาก็เลี้ยวขวา ตรงแยกนะครับถ้าตรงไปก็จะเข้าอยู่ในเข้าไปในตลาดโนนดินแดงเขาจะเลี้ยวขวามาตรงนี้ เลี้ยวขวามา สักหน่อยนึงเราก็มาพอสามแยกสามแยกสี่แยกห้าแยกอิหยังนี่แหละแล้วเขาก็ต้องเลี้ยวขวา ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปก็ไปถึงโนนดินแดงไปในตลาดโนนดินแดงพุ่นล่ะถ้าเลี้ยวซ้ายครับตรงนี้นะ ตรงหน้าแปลงแต่เขาจะเลี้ยวเลี้ยวขวาเอานี่ เลี้ยวขวาตามถนนดำนี่เด้ครับนี่ น่าจะมาพ้อสะพานตรงนี้ขามคลองนี่ขามสะพานนี่เลยครับผมสะพานน้อยๆนี่แหละระมัดระวังจักหน่อยตรงนี้อุบัติเหตุบ่อยมากเลย สะพาน เป็นสะพานในคลองน้ำของเขื่อนลำนางรองนี่แหละครับ มาก็จะเห็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของเขื่อนลำนางรองเออวังหันจอดถ่ายรูปอยู่อีกฝั่งฝั่งพุ่นเขาเอิ้นฝั่งที่ตะวันตกแต่ฝั่งนี้ฝั่งที่ตะวันออกของเขื่อนลำนางรองนี่เห็นปะ เอาเอาตรงไปอีกครับ เราก็จะขี่ไปเรื่อยๆน้ำถนนสายนี้แหละครับท่านผู้ชม ประมาณสิบกิโลนะครับสิบกว่า ขี่มาเรื่อยๆก็สองทางก็จะเป็นต้นไม้แบบนี้ก็จะเปรี้ยวๆจักหน่อยนะแต่ก็สวยงามนะครับถ้าเป็นหน้าฝนตรงนี้แบบต้นไม้เขียวชอุ่มเลยแหละ สวยงามมากครับท่านผู้ชม ขี่มาถึง ถึงแล้วแหละ <laughs> หอดโค้งนี่ก็หอดละมั้งนี่ เขื่อนลำจังหันเป็นแบบใด คือได้ชื่อว่าเขื่อนลำจังหันผู้ใดคอมเมนต์มาเลยครับ นี่ เอากะชะลอมาชะลอตรงโค้งนี่แหละทางเลี้ยวเลี้ยวเขาตรงโค้งนี่แหละ ครับ ปึ๊บเห็นบ่ ฝายส่งน้ำบำรุงรักษาที่ห้าเขื่อนลำจังหัน เป็นเขื่อนแบบใดเป็นเขื่อนแบบใด รู้สึกว่าเขื่อนมันจะปิดสันเขื่อนบ่ รถผ่านบ่ได้แต่ก่อนสมัยก่อนนี่ผ่านได้ สมัยนี้คงผ่านบ่ได้ นี่ นี่เห็นบ่มีป้ายบอกอยู่เด้ระวังช้างป่า เห็นบ่ นี่แหละเขื่อนลำจังหันบรรยากาศดีๆโล่งๆนะครับเขื่อนนี่จะโล่งๆ ต้องไปบ่ได้ นะครับ เดี๋ยวเอาโดรนขึ้นเบิ้งภาพมุมสูงแล้วกันครับผม เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ภาพ นี่คือบรรยากาศอยู่เขื่อนลำจังหันต่อไปจะไปเขื่อนลำปะเทียครับผม จะไปจังใดนั่นเบิ่งนำกัน นี่ ก็ถอยกลับรถตรงนี้ แล้วก็กลับออกไปหมู่เก่านั่นแหละ แล้วก็ พุ่นไปฟังพุ่นอีกครับผมคือคืออ้อมไต่เขื่อนไปฟังพุ่นนะครับผม อ่า ลำปะเทีย ออกจากลำจังหันไปนี่ก็ประมาณสิบกิโลนะครับประมาณสิบกิโลไปตามทางอ่าถนนดำนี่แหละ ไปตามถนนด่างเอาเจ้าแสงแสงจั่วแท้สะพานนี่นี่ อู้ เบิ่งเด้อพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาดีนี่ นี่ก็ขี่มาเรื่อยๆนี่ก็จะพบกับ สนามแข่งรถนะครับเอาสนามแข่งรถคือจะมาอยู่ในป่าว่าซั่นเป็นสนามแข่งมอเตอร์คอร์สนะครับผมนี่ด้านซ้ายมือนี่ด้านซ้ายมือนี่ อ๋อ นี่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 แหละสนามแข่งมอเตอร์คอร์ส นี่นะโอ้ถนนเฮ็ดใหม่ตัวนี้ กว้างมาก นี่เออ เอาเอา รถเพิ่นขายอย่างเนาะขายลูกชิ้น อยากกินลูกชิ้นแต่ว่า ถ้ามาถึงตรงนี้เลยสนามแข่งรถมาเลี้ยวเลี้ยวขวานี่ไปช่องตะกิ้วนี่แหละทางไปช่องตะกิ้วนะครับผมนี่คือทางไปช่องตะกิ้วเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่เดี๋ยวมือหลังเดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งแต่เราจะไปเบิ่งเขื่อนก่อน ข้างหน้าเป็น บ้านน้องตะเยานั่นข้างหน้านะเป็นบ้านน้องตะเยา ถึงแล้ว บ่เป็นถึงเขื่อนนะครับถึงหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านหมู่บ้านหงอนไก่ครับท่านผู้ชม นี่อูสอบรถใหญ่โตมโอ้ถนนถนนถนน เขาบ่เลี้ยวซ้ายน้ำเพิ่นเด้เขาจะเลี้ยวขวาถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปถึงถนนละหานซ้ายบ้านกวดได้นะครับเลี้ยวซ้ายนะนะที่รถไอ้สีส้มๆไปเขาจะเลี้ยวขวามาทางนี้นะครับ เพื่อที่จะไปเบิ้งบรรยากาศของเขื่อนลำปะเทียนั่นแหละ เอาโค้งโค้งเอ็นกล้องไม่เป็นโค้งฮักศอกโค้งเอ็นกล้องนะ เวลาเขาโค้งนี่เอ็นลัดเหรอโอ้รถ <laughs> มอไซค์ เออ ได้ มาถึงตรงนี้ไปยังไงต่อมันถึงแล้ว กะเลี้ยวซ้าย เพื่อที่จะไปสันเขื่อนเลี้ยวขวานี่ไปหมู่บ้านหมู่บ้านอ่า น้องตาเย้าบ่ว่าแน่ใจบ่ได้หูคอมเมนต์มาได้นะครับเอาเลี้ยวซ้ายมาจริงๆพอเขื่อนแล้วนะครับ รู้สึกว่า เขื่อนเขื่อนนี่น่ะ จะสามารถเอารถขึ้นไปถึงสันเขื่อนได้อ่าได้บ่รอแต่เบิ่งเฮ้ยทำไมคนเยอะจัง เขามาทำอะไร อ๋อน้องๆนักเรียน อืม นักเรียนนะครับเห็นไหมขึ้นได้บ่ น่าจะขึ้นได้นะ ขายยังขายเนื้อกินตัวนี้ นี่เอาขึ้นไปแล้วกันเดี๋ยวจะพาขึ้นสันเขื่อน พาขึ้นสันเขื่อนนะครับผม นี่คือเขื่อนลำปะเทีย ซึ่งเป็นเขื่อนเดียวที่อ่าผม อัดคลิปมานี่สามารถขึ้นสันเขื่อนได้แล้วก็บ่มีถนนถนนดำเป็นถนนขี้หินแงงสิล่ะนี่ฮะอ๋อน้องๆนักเรียนเพิ่น เพิ่นมาทำกิจกรรมเออ นี่คือบรรยากาศเขื่อนลำปะเทียนี่แหละ อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ กะเป็นเขื่อนอีกเขื่อนหนึ่งที่ ที่เปิดนะครับเปิดสันเขื่อน เดี๋ยวจะไปจอดกลางเขื่อนนะเดี๋ยวจะไปจอดกลางเขื่อนแล้วเอาโดรนขึ้นบิน ถนนถนนพุ่นดีแท้เบิ่งเบิ่งเบิ่งถนนดีดีถนนไต่เขื่อนไปได้ก็บ่รู้ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ อัดคลิปนะครับเดินทางมาเขื่อนสี่เขื่อนนะครับเขื่อน น้อยอ่างเก็บน้ำคลองมะนาวแล้วก็เขื่อนลำนางรองเขื่อนลำจังหันเขื่อนลำประเทียนะครับผมให้เบื้องบรรยากาศ น้ำกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปเด้อผู้ใดมักคลิปลักษณะนี้หรือว่าต้องการให้ผมไปอัดคลิปยุไซนี่ก็กดคอมเมนต์มาได้นะครับกดคอมเมนต์มาได้ผมจะไปอัดมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ได้ครับผมสวัสดีครับ